Decision Fatigue ภาวะสมองล้า เคยไหมครับ ตอนเราเข้าวางแผนเทรด ทุกอย่างวางแผนอย่างดีแล้ว วิเคราะห์กราฟแม่นเป๊ะ แต่พอตลาดผันผวนช่วงบ่ายหรือช่วงค่ำเรากลับตัดสินใจผิดพลาดไม่ดีเท่าเดิม ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ สมองของเรามีพลังในการตัดสินใจจำกัด เหมือนแบตเตอรี่มือถือที่ถูกชาร์จไว้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่เราตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ มันจะค่อยๆ สูบแบตออกไปทีละนิด และในโลกของการเทรดก็เช่นกัน มีหลายอย่างที่แอบถูกดูดพลังสมองของเรา โดยที่เราไม่รู้ตัว ยกตัวอย่างเช่น เฝ้ากราฟทั้งวัน เสพข่าวเกินพอดี scalping จุกจิก ผลคือแทนที่จะกดเข้าเทรดตามแผนอย่างมั่นใจกลับลังเล เพราะว่าสมองส่วนเหตุผลล้าเกินไปอารมณ์เลยเข้ามาควบคุมแทนครับ แล้วเราจะแก้ยังไง ให้แบตสมองของเราเหลือถึงช็อตสำคัญสำคัญ ข้อที่หนึ่งนะครับทำการบ้านนอกเวลาตลาด วิเคราะห์วางแผนจุดเข้าออก cut loss ให้เสร็จก่อนตลาดเปิด ข้อที่สองครับ ลดสิ่งรบกวน ปิดแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็นตั้ง alert แทนการเฝ้ากราฟทั้งวันครับ ข้อที่สามครับ เลือกเทรดเฉพาะ A บวก Setup ไม่ต้องรับทุกจังหวะ รอเฉพาะโอกาสสำคัญสำคัญและมีคุณภาพสูง ข้อสี่พักสมองบ้างนะครับ ลุกเดิน พักสายตา หรือทำสมาธิสั้นๆครับจำไว้นะครับ พลังตัดสินใจคือทุนอีกก้อนหนึ่ง อย่าใช้ไปกับเรื่องเล็กๆ จนไม่เหลือให้กับช็อตทองของวันครับ